เอางี้โกจะลงโกลงไปเลย
กูไม่ลงหรอก
เอาลงไปเลย
กูบอกกูไม่ลง
แล้วเราตั้งแต่วันนี้นะ จะเหยียบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
ตั้งใจมึง
เพราะโกเป็นคนพูดว่าหนึ่ง ผมไปเอาเงินอบจตรงไหน
มึงบอกว่า
มันติดลบผมก็บอกว่ามันติดลบติดลบ เอาเงินสจไปกี่สิบประมาณ60 ล้าน
ชีวิตผมจะบอกให้โกนะเงิน20 ล้านน่ะผมบอกว่าโกจะมาเรียกเงินผม20 ล้านเงิน20 ล้านเนี่ยผมให้พ่อ ผมพูดหรือเปล่า
มีความหมายนะ
ผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง
กูก็ไม่อยากได้เป็นอยู่แล้ว
อ้าว ผมทำอะไรมาให้โกมั่ง
เมืองอยู่แล้ว
ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิต
กูก็รู้
ผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิตผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย
กูมึงว่ากูไปดีแล้ว
อ่ะแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่ง
กูไม่
และครั้งนี้พอ ผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ผมก็ทำเพื่อใครแต่โกก็โทรบอกผู้นายกทุกคน
โอ้ยเนี่ยเขาโมโหกู
ก็โทรไปไม่เป็นไรโทรไปเลย
ไม่รู้ต้อง
เอาที่แข่งได้หมดเลยได้
ผมก็10 ล้าน
เอาที่แข่งได้เลยถ้าคนแข่งได้หมด
ผมไม่ได้แข่งกับน้องเพื่อ ผมรู้ว่าถ้าผมไปแข่งกับน้องผมก็แตกกันแล้วคะแนนมันไม่มีใครได้หรอก
โกไม่มีปัญหานะผมอะนะผมก้าวมาแล้วโกจะส่งใครแข่งโกส่งเลย
กูส่งแข่ง
ไปส่งลงแข่งได้หมดเลยส่งไปได้หมดเลย
ไม่มีเงินกูต้องหาเงินช่วยมัน
ครับแล้วแต่ส่งเลยเอาแล้วแต่ส่งไปเลย
คนบ้าเหมือนกัน
เอาส่งไปเลย
ทำไมนายก็
บ้าเหมือน
ส่งไปเลยเอาส่งไปเลยส่งไปเลยแล้วจากวินาทีนี้นะแล้วจะหาว่าผมไม่ดีไม่ได้
กันก็ฆ่ากูเลย
แล้วจะหาผมไม่ดีไม่ได้นะ
ผมบอกว่ายังไง อยากหน่อยแล้วทำไมนายไม่ช่วยปัญหาเสียง
พูดแบบ หมอโจรฉลาดจะต้องมาให้โคหน่อยได้ที่โคก็เดินเสียงกันจบแล้วกูหน่อย
แล้วทำไมนายไม่พูดเดี๋ยวประชุมสจเนี่ยทำไมนายไม่บอกเรียกมา
บอกมาไม่บอกมามึงบอกให้
แต่นายบอกผมว่าไงนายบอกว่ากูเดี๋ยวกูเสียชื่อ
โกโทรไปหาโกโทรหาตำรวจลูกน้องผมเมื่อกี้นี้
ผมหาหมดแล้ว
โทรไปหาตำรวจเป็นสายเป็นบอกผมหมด
กูไม่ได้กลัวไปโทรบอกเลย
แล้วบอกว่าผมทำงานให้มา40-50 คน
มึงบอกมึงไป
แล้วโกนั่งนึกว่ามันจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ก็มึงไปรับสารภาพกูบอกไม่รู้เรื่อง
อ้าวแล้วจริงไหมว่าผมทำคนให้โกกี่คน
จริงนะ
อ้าวผมทำคนจริงยอจริงไหม
กูก็ไปกินคนก็
จริงไหมเดียว
มึงก็เข้าไปรับสารภาพ
ผมไปรับสารภาพทำไม
ไปดิ
ผมทำเพื่อใครทำเพื่อโกเปล่า ทำเพื่อโกเปล่า
แล้ว
แต่โกทำเพื่อผมมาตรงไหน
ทำเพื่อกูอ่ะ
ทำเพื่อไหนทำเพื่ออะไรผมอ่ะ
ทำเพื่อกูแล้วกูว่ากู
แล้วโกพูดอย่างแล้วโกโทรไปหาทำไมไปหาทุกคนทำไม
โอ้โห
เงิน10 ล้านทำไมไม่บอกผม
ไม่มีความหมายนะว่ากูมันไส้เงิน10 ล้านสำคัญสำคัญ
ไปหาคนไปเดินคนไปหาคนไปหาคนนู้นนี้
มีคนไหนไม่บอกว่าไม่เอามึงอ่ะที่ไปหาเอามึงทุกคน
แล้วมันเอาผมมาสิเพราะอะไรรู้ไหมโกที่มันเอาผมเนี่ยหนึ่งเพราะผมมาทำงานในโกทุกอย่าง
กูก็บอกให้ช่วยมึงอ่ะ
เลือกตั้งโกขึ้นตั้งแต่6 โมงเย็นผมเนี่ยตั้งสว่างตอนพัก เขาส่งคนมาฆ่าผมผมต้องหนีไปอยู่ที่โบสถ์ พัก
ถามว่าอาจจะใช่เราก็อาจจะช่วย
เอาจริงไหมจริงว่ากูหนีไปอยู่ที่โบสถ์
มึงช่วยกูจนนะกูรู้
แล้วผมถามตรงไหนผมไม่ดี
มึงก็ดีทุกอย่างตลอดแต่มึงยังคนต้องตีนตรงนี้
อ้าว แต่ผมถามคนที่ตรงไหนผมเคยคุยอะไรกับโก
มันก็ถามลูกพี่มึงสิ
ถามอะไรผมไม่ฟังมันหรอกเพราะมันเป็นพี่ผมเพราะผมไม่ฟังมันหรอกว่าจะพูดอะไรเรื่องของมัน
ก็เชื่อมันก็เชื่อมันสิ
ผมก็ไม่ได้เชื่อมันแต่ผมถามโกเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยถ้ามันจบผมก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมก็มาหาอยู่แล้วโก
ไม่
จะเอาอะไรกับผม
แต่
จะเอาชีวิตอะไร
มึงก็ให้เกียรติกูไม่ใช่ว่า
ให้เกียรติยังไงโกจะถามยังไง
ไม่ใช่ไปหาเองก็บอกนี่ไปหาไปแล้วบอกไปเพราะกูว่ารู้มาตั้ง5 ปี
ผมก็รู้ที่ผมเอง
บอกมันก็บอกด้วย
ผมไม่ได้วันไหนแบบไหนกัน
เฮ้ยตัดกูจริงมึงก็ต้องเกียรติ
เอาตอนไหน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 
โอ้ยตัดเลยโทรมากี่
ตอนไหน ที่ไปหาวันนั้นที่คุยกับเก๋วันเดียวนั่นแหละที่ตอนเป็นคนพูดเอง
กูไม่รู้อะเก๋เก๋มันเคยมาพูดเก๋ไม่ต้องมากูหรอก
นี่เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวนี้จบนะ
กูนี่ต้องโทรไปด่าเก๋
เอาอันนี้นะอันนี้ได้จบนะ
อันนี้กูด่าเก๋กูไป
อันนี้จบนะจบนะจบนะเอาจบแล้วไปพูดครั้งสุดท้ายนะ โก ต้องรู้หน้าที่ของโกว่าโกจะต้องทำไงกับผม ไม่ใช่ว่าผมต้องหน้าที่นะ
ว่าไง เอานะเอา
จะช่วยไม่ช่วยกันแล้วแต่
นายพูดตรงนี้เลยเอาแบบให้แจกที่วันเนี่ย
มึงจะทำให้กูช่วยมึงต้องมา เรียกผมก็ต้องบอกให้กูไปบอกไอ้ที่ช่วยไหมนะ
โกอายุเท่าไหร่
ทำไงกู80 กว่าแล้ว
ถ้าถึงเวลาผมจ่ายตังค์ใครเป็นคนจ่าย
ทำไม
เบอร์โทรศัพท์อะวันเลือกตั้งอะผมถามนี่มันใกล้วันเลือกตั้งหรือยังได้เบอร์หรือยัง
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
วันจ่ายเนี่ยใครจะต้องมาจ่าย
ไม่มีกูจะไปรู้ผู้ใจมาบอกมึงบอกให้ตรงเขาทำเองอย่าไปยุ่งกับเขา
วันจ่ายผมต้องเรียกหัวคะแนนมาอยู่แล้วมารับที่ไหน
ก็ที่ผมบอกอย่าไปยุ่งให้นายอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะนายก็ไปพูดกับคนทุกวันนี้
บอกอย่าไปยุ่งไอ้ตองทำเอง มึงเองก่อน
ผมไม่เข้าใจอะไรหมดแล้วนะ
เพราะนายขยับ
โกเนี่ยคอยแค่วันแค่หัวคะแนนมาหาโกแค่นั้นแล้วโกหยิบให้เขาแค่นั้น
ไม่เกินหรอกไม่ต้องมาให้กูหรอก
ผมไม่ได้มาให้โกแต่ผมให้โกเนี่ยเป็นคนให้หัวคะแนนผมไม่ได้เป็นคนให้
กูทำมีศักดิ์ศรี มึงก็หรือเปล่า
สรุปได้เดี๋ยวฟัง
พูดหรือเปล่า
ใคร
เขียนกันไปก็เท่าไหร่เดี๋ยวสรุปนายจะช่วยน้อง
ไม่ต้องพูดกูอย่างนี้
มันถึงเวลาหรือเปล่า
มันไหม
ไม่ได้ไม่ต้องพูดไปรู้เรื่องทุกวันนี้ไป
นี่เราคุยเราเนี่ยสรุปว่านายจะช่วยน้องมันไหมเนี่ยกับเนี่ย
ไอ้ พูดกัน
เอารู้ไปผมรู้แล้วล่ะขึ้นแล้วไปผมเข้าใจแล้วโกแค่เนี้ยผมจบแล้วถึงเวลาเนี่ยผมก็ต้องเข้ามาเองอยู่แล้วดอกไม้ทุกเทียมผมต้องมาอยู่แล้วโกผมเข้าใจผม
ไม่นายจะช่วยน้องมันไหม
เงินไม่เพื่อกัน
รู้
กูมีที่ดีเป็นผมมาที่สองคนแล้ว
แต่โกจำไว้นะ
ไม่เคยกู
โกจำผมไว้นะ
แล้วมึงไปบอกเข้าใจไอ้ก็บอกกูตัว
ไอ้ไหน
ไอ้บอกเราจะต้องก็บอกผมว่าจะช่วยเขาไหมบอกเขาก็ช่วยแต่บอกมึงก็ไปบอกว่าเดี๋ยวต้อง มันต้องมีสิทธิ์ทุก10 กว่าล้าน10 กว่าปีนะเนี่ยมันพูดแบบ
ใครนะ
เอาบอกกูบอกว่ามันไม่
ไปโทรหานี่ยังไม่เคยโทรหาเลยสักคำเดียวไม่เคยโทรหาใคร ไม่เคยโทรเอาโกโทรศัพท์ดิไอ้ตำรวจติดตามกูไว้นี่คนอย่างผมนะโกถ้าจะฆ่าคนยังไม่บอกใครเลยผมอยู่กับโกมามีอะไรถึงโกมั่ง ผมเคยไหม
นาย
ผมเคยมา
ถามว่าพอทะเลาะกันผมบอกว่าไงแล้วนายมาบอกผมกระล่อนเพื่อไม่ทะเลาะกันเนี่ยนะ
ผมเคยพูด นี่ เงียบไปนะ ผมตั้งแต่อยู่กับโกธรมานะผมเคยมาฟ้องเรื่องใครไหม อ้าวถาม ผมไม่เคยทะเลาะเรื่องใคร
ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
ผมไม่เคยพูดเรื่องใคร
แต่กูอ่ะ
มีแต่ผมรับคำสั่งแต่โกอะถามนี่ว่าในตัวโกเนี่ยตำหนิตรงไหนในตัวโกเนี่ยผมมองหมดผมเคยปาแป้งให้โกผมอยู่กับโกมาขนาดนี้โกยังไม่เชื่อใจผมเหรอผมถามนี่ แล้วถึงเวลาเนี่ยโกจะไปโทรทำไมผมถามนี่
มึงต้องมีศักดิ์ศรีใช่ไหม
ผมติดคุกติดตารางไอ้ต่อรองกับผมผมยังไม่รับสารภาพเลยยังไม่เคยพูดเลย
เด็กมันรู้ เอามึงทำมา
แล้วผมทำเพื่อใคร
เอามึงก็ตอนที่เขาว่ามึง
แล้วโกยังไง
ใหญ่โตอยู่บนหลักฐาน
พลังสารไหนใหญ่โตไหน
การ บอกมึงแล้วมันก็
ทุกคดีที่ไปหามาเพื่อใคร ผมไม่เคยมีคดีความผมไปหาเขาเสียเงินมาเพื่อใครผมเคยบอกไหมสักคำหนึ่งโกฟังหูไว้หู
มันก็อยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่นะโกแบบนี้ผมเข้าใจแล้วว่าใครทำไงผมรู้หมดอ่ะ โกนั่งอยู่บนบัลลังก์ถึงเวลาผมก็ต้องมาให้หัวแดงมารับอยู่แล้ว
ถ้ามึงให้หัวเนี่ยมึงไป
มันยังไม่ได้เลือกตั้ง ผมรู้มาว่าโกโทรตามทุกหลังเขาถามมาหมดเลยว่าโกไบอกช่วยโต้มันหมดทุกคน
ถ้ากูบอกช่วย
ก็บอกกันแล้วผมจะทำไงผมก็ดีใจอยู่แล้ว
ก็พูด ก็พูด
แล้วมันได้เบอร์หรือยังนี่นะผมจะบอกให้นะนี่ผมจะบอกให้นะนี่นะผมจะบอกให้นะผมเสียเงิน100
ก็ น้อง
หรือ 200 ล้านผมก็ไม่เสียใจหรอก
มึงไม่เสียดายเหรอได้
แต่ผมเสียใจคำพูดโกนะว่าโทรไปเบรกเขาทุกคนถ้าวันนั้นนะถ้าผมไม่ก้าวเข้ามาอยู่ตระกูลวิลาวันนะผมจะไม่เสียใจแต่ผมก้าวเข้ามาแต่โกพูดคำนี้กับผมนะโกจำคำพูดโกไว้นะ
กูเบรกกูเพิ่งจะเบรกวันเนี้ย
แล้วผมจะถอยจากวันนี้ไปนะแล้วโกจำคำพูดไว้เลยนะว่าโกทำผมก่อนนะ
เอามึงมาฆ่ากูเลย
ผมไม่ฆ่าโกหรอกผมฆ่าไม่ฆ่าหรอกโก
กูอายุมากแล้ว
ผมไม่ฆ่าโกหรอกถ้าผมทำอ่ะคือว่าผมคนชิบหายแต่โกเนี่ยทำร้ายผมมาก
กูเดินมาไง
ผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ย
กูประกาศ
ครอบครัวผมเนี่ย
กูทั้งสองคน
ครอบครัวผมเนี่ยถ้าชิบหายเพราะโก
กูบอก กูนะ
พี่น้องผมชิบหายเพราะโกหมดเลยแต่ผมไม่เคยพูดสักคำ
มันก็ต่างคนต่างช่วยกันเว้ย
ใครช่วยกันผมถามผมว่ามีแต่ผมมีแต่รับกรรมแทนโกหมดทุกเรื่องผมถามโกเวลาโกลำบากเนี่ย ไม่ใช่หมาตัวนี้ที่รับใช้โกกลางค่ำกลางคืนต้องขับรถไป
ก็ใช่
ใช่ไม่ใช่หมาตัวนี้เหรอ
ก็ใช่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเหรอที่จะทำให้ทุกอย่าง โกสั่งอะไรไม่เคยเกิน3 วันชีวิตผมต้องเป็นตาบาปเพราะใคร
ก็ใช่มันทำมาเต็มที่อ่ะ
แต่วันหนึ่ ง โก ผมไม่ได้อยากลงนายกอบจแต่ผมอยากถามใจโกธรว่ารักผมไหม
มันมีความหมายนะยอมไม่มีความหมายรับกูรับกู
ไม่มีความหมายแต่ผมถามว่าชีวิตผมเนี่ยครอบครัวผมเนี่ย
แต่
ถ้าไม่มีปฏิวัติเนี่ย ครอบครัวผมแตกยังไงจะอยู่ยังไงลูกเต้าผมจะอยู่ยังไงผมโดนคดีฆ่า14-15 คดีอ่ะ
ถือว่าโชคดีนะคนเรา
ผมโชคดีไหมแล้วผมได้กำไรอะไรบ้างในชีวิตผมเป็นสจสมัยแรกผมขอชีวิตโกว่า เขาจะ เขาจะอะไรผมเขาจะวิสามัญผมและเขาจะให้ผมไปอยู่ต่างประเทศเลือกเอาอยู่ต่างประเทศผมไม่มีตังค์ ผมก็บอกว่าโกผมต้องลงการเมืองนะโกเอาเงินผม2 ล้านให้หลานโกให้ยายน้อย
กูได้อีน้อยเราไปอีน้อยมันไม่ยอม
แล้วผมต้องเสียตังค์ไหม
กูได้ไหม
และที่เขาจะฆ่าผมใครเพราะใคร
ก็รู้จะฆ่าแต่ว่ากูก็บอกเขากูบอกเขาว่ามึงฆ่าเขาบอกไอ้วินัยมาหากูบอกว่าเอาไอ้เบิ้มมาเพื่อนกูอะเพื่อนเขาอะ
ถ้าผม
บอกว่า
จะปีปากพูดไหม
เขาซื้อใครฆ่านะผมจะส่งคนมาผมจะเอาตำรวจ
โกนอนนึกดีๆนะ
โทรมาที่ไม่โทรมา
โกนอนนึกดีๆนะเวลาเลือกตั้งทุกครั้ง ครอบครัวโกเนี่ยขึ้นนอนบ้านสบายหมดตั้งแต่สายสมัยแล้วผมเนี่ยพวกดาบใจพวกทุกคนเนี่ยไม่เคยได้นอนไอ้ตรงไอ้ตึงไอ้ตรงไอ้โต๊ะเนี่ยทุกคนไม่เคยได้นอนสักคนหนึ่ง
เอาก็รู้ว่าช่วย
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
แต่นี่มึงต้องกูต้องมึงลองความหน้าความบ้า
ผมไม่เคยมีหลงอำนาจ
บ้า
ผมไม่เคยมีหรอกหลงอำนาจ
ถามไม่รู้สิ
ผมไม่เคยมีคนหลงอำนาจคือไม่ใช่ผมโกดูดีๆมันมีคนหลง
กูเหรอนะ
โกดูดีๆว่าใคร
กูอายุป่านนี้แล้วกูไม่เอารับตีกูก็ไม่เอา เดี๋ยวจะปั้นเขาต้องตีให้เขาตี
คนหลงอำนาจโกว่าใคร
เขาทำงาน ให้กูแล้วก็
อาโกดูดิ
สั่งย้ายใครหรือทำงานธุรกิจมาแบ่งกัน
ผมเราเคยหลงอำนาจผมไม่เจอคนได้มีก็คือคนหลงอำนาจคือใครโกได้จะรู้คือใครโกก็ต้องรู้
ไม่ว่าใคร
ผมมาเวลาหนีเนี่ยผมถามนี้ผมไม่เคยมานอนบ้านโกเวลาโกโดนอะไรทุกอย่างแต่ผมเนี่ยเดือดร้อนทุกคนทุกทีคนเดียวจริงไหม
ไปรู้ ไม่ห่วงเลยแล้ว
บ้านคนผมโดนยิงถูกไหม โดนทั้งระเบิดโดนทั้งอะไรเพราะโกหมดผมไม่เคยพูดสักคำไม่เคยปีปาก
ไม่รู้ก็ถึงว่ามึงที่หมดตอนนี้มึงก็มาเริ่มบ้าเลยนะ
มันมาตรงไหนผมถามหน่อยผมมาตรงไหน
ทำไมรู้ ทุกคนเลยกูสั่งให้ช่วยมึงไม่มีเพิ่งจะมีวันเนี้ยโอ้โหอ่ะ
โมโหแต่มันใช้ได้แต่มันใช้กับคำว่าต้องโทรด่าหรือด่าผมไม่ได้โทรไปด่าคนอื่นผมบอกโกกี่ครั้งแล้วมีอะไรให้โทรด่าผม
นะ
ผมมารับฟังได้
ไอ้เหี้ย
คราวนี้ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร โก อย่าอย่างนี้นะโกผมขอเถอะเพราะว่ามันไม่ดีโทรกลับไปบอกเขาทุกคนนะโกเพราะโกเป็นพ่อผมโกอย่าทำแบบนี้
บอกว่าอะไรกันจะน่าแล้วกูช่วย
ผมว่าชนะอยู่แล้วผมไม่กลัวหรอกถ้าผมแพ้ผมไม่นี่หรอกผมแพ้ผมก็ไม่เสียดายหรอกเพราะผมได้ลงแล้ว
กับน้อง
ไม่ใช่
ไง
ถ้าโกจะคิดวันนี้ว่าจะแข่งกับผมเดี๋ยวผมก็จะก้าวจากบ้านโกไปแล้วผมจะมีโทรศัพท์กลับมาหาแล้วแล้วแต่โกเลยถ้าโกตัดสินใจวันนี้โกยังมีผมอยู่
กูไม่มีตัวแข่งหรอกแต่ถ้ากูจะแข่งแล้วกูส่งอยู่ได้แล้วกูก็
ก็แล้วแต่โกเลย
ออกเงินหาเงินยืมไปมันได้
ถ้าไปเยอะมาเลยผมไม่ได้ว่าหรอกผมแพ้โกผมก็ไม่เสียใจแต่
ไม่ชนะง่ายๆหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็ต้องมีการตายเกิดขึ้น
มันกู
อ้าวเชื่อเถอะไอ้คนที่โกส่งก็ต้องตาย
กูไม่ได้กลัวเอา
เชื่อผมดิเอาดิ ก็ลองได้
เขาไม่ได้กลัวตายหรอกทุกคน
ก็ลองดูดิก็ได้แต่โกตัดสินใจบอกผมตรงนี้ถ้าโกบอกว่าจะส่งคนลงหรือไม่ช่วยผมเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้
คือส่ง ฆ่าเขาไม่ฆ่ากูฆ่าเขาก็ไม่มีความหมายแล้ว
เดี๋ยวอย่าพูดอย่างนั้น
ฆ่ากู
จากใจลึกๆเนี่ยน้องมันต้องการคำตอบแค่เนี้ย
ตอบแค่นี้ว่าจะช่วยไม่ช่วยแค่นั้นจะเดินออกจากบ้าน
ว่า ช่วยน้องไหมนะนายบอกช่วยน้องฝากพวกผมก็จะอยู่กับนาย
ช่วยกันหน่อยมีความสำคัญไม่ใช่ไปทุกอ่ะ
แต่ถ้าน้องบอกว่าอยู่ผมก็จะพร้อมที่จะเดินออกจากนายจบ
จบแค่นี้ผมก็ไปแล้ว
ถ้านายช่วยน้องก็ต้องการฟังแค่นี้แหละไอ้เรื่องอื่นถ้าอะไรผมรับผิดเองจบเดี๋ยวเอาแค่เนี้ย
ไม่เอาเลยไม่สู้ไปเลย20 ล้าน
ผมจะสู้ไป20 ล้านนั่นเลย20 ล้านที่ไหน
20 ล้านเนี่ยมึงเคยผมไม่ได้สักร้อย
ไม่เอาที่ผมว่าสรุปไปช่วยน้องนะ
เวทไม่20
สรุปนายช่วยน้องนะ จะได้จบ
ไอ้สัตว์เลย
แล้วก็